กราบสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม K reaction วันนี้ผมก็จะมา reaction เพลง ใครยังไม่มีผัว หรือใครยังบ่มีผัวเนาะของแจ็คลูกอีสานกับบุ๊คศุภกาญจน์เนาะซึ่งปล่อยออกมาประมาณเอ่อสองมื้อที่แล้วเนาะตอนนี้ยอดวิวก็ทะลุขึ้นไปประมาณ สองถึงสาม แสนวิวแล้วเนาะก็บ่เว้าหลายเนาะเฮาไปฟังกันเลยเพราะว่าเพลงนี้ข่อยไปฟังมาแล้ว มันครับโคตรม่วนโคตรม่วนสิเว้าหยัง เอาแบบว่าเฮาไปฟังกันเลยเนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิไปฟังกะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ข่อยนำแน่เด้อโอเค ไปเลย
จะมองไปทางไหนก็เจอแต่คนมีแฟนเดินจับมือควงแขนเยอะแยะไปหมดคนหน้าตาไม่ดีอย่างผมมันก็คงต้องอดต้องซื้อกินดอนจะต้องรอในชาตินี้หรือชาติหน้าตอนบ่ายๆถึงจะเจอกับรักแท้หรือต้องรอชีพมาลายคบกับใครใครก็ทิ้งก็ก็เท say goodbye พองตาย
โอ้ยนอโอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอคันแม่นเจ้าแต่ได้มีคู่สอนงามงอนให้มาเป็นของอายซะแหลงมาอายสิเฮ็ดสุขคืนนอนตื่นมาอายที่ทืนซ้ำเศร้า คนงามเอ้ย บ่มีแปรปันไปละเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่นใจประสงค์ละไม้มันเจ้ายอดสู้บ่อยากแบ่งของความดอกไปหาแก่ปลาลาบ่เห็นใจอายแน่ คนงามเอ้ย
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบดีๆยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะไม่เนื้อก้อย โอ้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  โอ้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  โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ย หนอคันแม่นเจ้าเธอได้มีคู่สอน งามงอนให้มาเป็นของอายซาแหลงมาไอายสิเฮ็ดสู่คืนนอน ตื่นมาละไอายสิทืนซ้ำเศร้า คนงามเอ่ยบ่มีแปะปันปีนเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่น ใจประสงค์ไม้มันเจ้ายอดสู้พออยากแปลงของความดอกไปหา แก้มปลาลาบ่เห็นใจอายแน่ คนงามเอ่ย
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบดีๆยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะแม่เนื้อกลอย
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามี จะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบดีๆ ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อย จะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆน่าไม่เนื้อกลอย โอ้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 ละนอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ละนอโอ้คนงามเอ่ย
โอเคเนาะจบไปแล้วโอ้โคตรมันเลย มันมีจังหวะแบบว่าโจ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 โอ้สุดยอดสุดยอดครับเพลงนี้ขอให้ไปถึงร้อยล้านวิวเร็วๆเด้อโอเคเนาะเราก็มา reaction กันเพียงแค่นี้เนาะขอให้ปังๆนะครับเพลงนี้ก็โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ